Foresta is Cafe and Eatery นี่เขาชงกาแฟได้เจ้มจ้นกลมกล่อมละมุนลิ้นจริงๆเลยนะคะท่านใดที่เป็นคอกาแฟอยากเชิญชวนอยากจะแนะนำให้มาจิบกาแฟแล้วก็ชมบรรยากาศเหมือนเทพนิยายเหมือนในนิทาน ได้ทำให้ชีวิตทำให้อารมณ์สุนทรีกันเลยก็ได้นะคะเจนจิขอแนะนำนะรวมไปถึงขนมเค้กเขาก็สุดยอดเลยล่ะค่ะหวานกลมกล่อมละมุนลิ้นเหมือนกันค่ะ กาแฟที่ว่าเจ้มจ้นกลมกล่อมแล้วนะคะสิ่งที่เจนมาเล่าสู่กันฟัง ก็ กลมกล่อมเจ้มจนไม่แพ้กาแฟของ Foresta Cafe and Eatery แน่นอนค่ะ คลิปที่เจนจิได้นำมาแบ่งปันในช่วงจังหวะนี้นะคะเป็นช่วงจังหวะในเดือนกันยายนค่ะเป็นเดือนแห่งสาวงามคำว่ากัญญาแปลว่าผู้หญิงงามผู้หญิงสวยแต่ถ้าว่าสวยที่สุดก็คือต้องสวยที่ใจถ้าเกิดว่ามีรูปร่างที่สวยเนี่ยมันดีแน่ๆล่ะค่ะแต่ถ้าเกิดจิตใจไม่สวยนี่มันก็ลบล้างไปหมดเลยนะสวยแต่รูปจูบไม่หอมไงความสวยความงามเนี่ย มันก็ต้องพร้อมด้วยกายวาจาใจ ถึงจะเรียกว่าสวยจริงๆค่ะชีวิตของเรานะต่อให้ทำเป็นสดใสร่าเริงเบิกบานมีความสุขเพียงไหนเพียงใดนะคะแต่พอมาเจอเมฆหมอกของชีวิตความสว่างในชีวิตก็มืดมนทันทีเลยถ้ามนุษย์เราไม่ขจัดขัดเกลาขันธ์ห้าให้สดใสอยู่เสมอ พอพูดอย่างนี้ต้องจิบกาแฟนิดนึงค่ะ มีแรงแล้วล่ะค่ะ ขันธ์ห้าในอภิธรรมจำได้ไหมมีอยู่5อย่างมีรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณพอเจอมารผจญก็จะจนปัญญาทันทีเลยนะถ้าหากเป็นมารที่มาในรูปแบบที่มองเห็นเช่น เนี่ยคนนี้เป็นศัตรูมาให้ร้ายเรามาทำร้ายเรามาพูดใส่ร้ายเราแบบนี้มันก็ยังเห็นใช่ไหมว่าเนี่ยมันมาเป็นมารในรูปธรรมที่คอยขัดขวางเราอยู่นะแต่ถ้ามาเป็นมารแบบ5ชนิดล่ะ มาอีกแล้วมาร5ชนิดคืออะไรเชื่อไหมคะคนรุ่นใหม่ๆนะฟังแล้วงง มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีราศีที่ตกมีราคีที่เพิ่ม วันนี้ก็เลยมีคำว่ามาร5ชนิดมาเล่าสู่กันฟัง ชนิดแรกเลยดีกว่าค่ะคือขันธมารขันธมารทำให้ขันธ์ทั้ง5ทั้งหมดเลยทำให้ขันธ์5ทั้งหมดเลยนะไม่สมบูรณ์คือรูปเป็นพิษ เวทนาเป็นภัยสัญญาวิปลาสสังขารปรุงผิดพลาดวิญญาณรู้สึกไม่ดี มันออกฤทธิ์เพราะเราไม่ได้ปรับปรุงตัวเองไม่เพิ่มความรู้และความรู้สึกที่ดีให้กับการใช้ชีวิตนั่นเองค่ะ มารตัวที่2ค่ะคือกิเลสมารคำว่ากิเลสแปลว่าเครื่องเศร้าหมองเกิดจากการสนองตัณหาด้วยการเป็นคนเห็นแก่ตัวโลภโมโทสันกอบโกยโกง จนทำให้กิเลส กิเลสหนาตัณหาจัดนั่นเองค่ะ ส่วนมารตัวที่3คือเทวปุตตมารหรือมารในคราบเทพทำไมเทพจึงเป็นมารล่ะ เหตุเพราะอะไร เหตุเพราะว่าไม่รู้จักเทพที่พาเรามาเกิดไง ไม่เรียนรู้ศิลปะให้เข้าใจ จากเดิมเทพที่เป็นมิตรอยู่กับเราเนี่ย พอเราไม่เรียนรู้ มันก็เลยต้องกลับกลายเป็นมารโดยฉับพลัน โดยปริยายไปซะงั้น ส่วนมารตัวที่4คืออภิสังขารมาร เป็นการปรุงแต่งภายใน แทนที่จะเป็น ฤทธิ์ก็กลับกลายมาเป็นพิษค่ะ พอพานสระอิสอฤาษีนะคะ คนที่มีสัญญากรรมเกิดมาต้องเรียนรู้ธรรมะสองภาค แต่กลับปิดกั้นตัวเอง ปิดใจไม่เรียนรู้ สนใจแต่เรื่องสัพเพเหระ ภายนอก จนทำให้เกิดอภิสังขาร ตัวสุดท้ายก็เกิดขึ้นมาดีคะ กลายเป็นมารตัวที่5คือมัจจุมารนั่นเอง คำนี้ไม่ต้องอธิบายก็น่าจะเดากันได้แล้วเนาะว่า มัจจุราชน่ะ มัจจุมารน่ะมันก็คือมัจจุราชนั่นแหละค่ะ มารับไปเลยค่ะ ครั้งนี้เล่าเท่านี้ก่อนนะ ให้รู้กันคร่าวๆเพื่อประดับความรู้เหมือนเดิมค่ะ อย่าปล่อยให้มารทั้ง5มาครอบงำเรากันนะคะมิเช่นนั้นเนี่ยมารตัวสุดท้ายที่เรียกว่ามัจจุมารเนี่ย โอ้โห ยิ้มหวานแน่ๆเลยล่ะค่ะ เขารอรับเราอยู่แล้วล่ะค่ะ ถ้าเรามีมารทั้ง5นี้ไม่จบไม่สิ้น ดังนั้นเนี่ย เมตตาเข้าไว้ ทำจิตให้สงบเข้าไว้ค่ะ เรียนรู้ศึกษาเรื่องธรรมะสองภาคให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ไม่ต้องเรียนรู้แบบถึงขั้นจะเข้า นิพพานหรืออะไรหรอกค่ะ แค่มาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันเนี่ย ก็ถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองไปแล้วค่ะ เห็นไหมคะ สิ่งที่เจนจินำมาฝากเนี่ยมันเจ้มจนไม่แพ้กาแฟเลย ยังไงซะเนี่ยฝากไว้ที่ Foresta Cafe and Eatery ด้วยนะคะ มีทั้งบรรยากาศมีทั้งกาแฟสุดแสนจะโรแมนต์มากๆเลยล่ะค่ะ เจนจิขอดื่มกาแฟก่อนนะคะ